<laughs> คุณผู้ชมครับ ในคืนวันที่ 5 สิงหาคมนี้นะครับ เวลาประมาณ 3 ทุ่มนะครับ Samsung เขาจะมีการจัดงาน Samsung New Galaxy Unpacked เป็น live event ที่ทุกคนจะต้องติดตามกันทั่วโลกเลยนะครับ เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดนี่ ก่อนจะถึงวันนั้นครับ ทาง Samsung ประเทศไทยได้ส่งกล่องนี้มาให้ผม กล่องนี้คืออะไรเนี่ย นี่คือ Samsung Galaxy Unpacked Live Kit โอ้โห คุณผู้ชมครับ เขาบอกว่ากล่องนี้มันจะเป็นกล่องที่ทำให้เราติดตาม live event ครั้งนี้ได้อย่างตื่นตาตื่นใจมากยิ่งขึ้น เรามาดูกันดีกว่าว่าข้างในกล่องนี้มีอะไร แกะกล่องออกมานี่นะครับ กล่องเขาจะเปิดออกมาเป็น 2 ด้านแบบนี้ได้โอ้โหคุณผู้ชม นี่ฮะ เขาออกแบบมาเป็นเหมือนกับเวทีของงาน Unpack ครับ โอ้โหสวยเลยทีเดียว ภายในกล่องนะครับก็จะมีอุปกรณ์มาให้สำหรับชาวบล็อกเกอร์ทั้งหลายนะครับได้ทำไลฟ์กันนี่ฮะมีขาตั้งไว้หนีบมือถือจะได้นิ่งๆนะครับ แล้วก็มีสิ่งนี้ครับกลัวบล็อกเกอร์จะหน้าดำ <laughs> นี่ นะมีไฟแบบวงแหวนอย่างนี้ให้ด้วยโอ้โหเก๋ไก๋มากเลยทีเดียวนะครับ ก็ใช้2สิ่งนี้ในการทำ live stream เพื่อบรรยายงาน Unpack ครั้งนี้ได้นะครับ แล้วถึงคืนวันงานนะครับ เราก็จะดึงเวทีออกมาตรงนี้นิดนึงนะครับ แล้วก็เอามือถือมาวางแบบนี้นี่นะฮะเสร็จแล้วก็ชมงาน Live Unpack ได้แบบนี้เลย ได้บรรยากาศเหมือนอยู่ในงานเลยเห็นไหมเจ๋งมาก ถือเป็นชุด live kit ที่เก๋ไก๋มากๆเลยนะครับ ไอเดียดีมากเลย ฝากคุณผู้ชมติดตามชมด้วยนะครับ คืนวันพุธที่ 5 สิงหาคมนี้ เวลา 3 ทุ่มตรงนะครับ ล้ำหน้าโชว์ TechOffside App Discuss นะครับ เรารวมกันเป็นแก๊ง 3 ไลฟ์ถ่ายทอดสดงาน Unpack แปลเป็นไทยนะครับ ให้พวกเรามาตื่นเต้นกับ The New Galaxy กัน